สวัสดีครับ
สำบายดีพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์คือเก่าจ้า มื้อนี้ได้ข้าวเที่ยงจ้าข้าวเที่ยงบ่าย บ่าย 2:30จ้ากำลังมาฮอด มาเฮ็ดอันได้ปลามาตัวหนึ่งจ้า มาเฮ็ดอบปลาอัน แปะซะกินนี่พี่น้อง น้ำจิ้มเบิ่งนี่อ่ะนี่ได้ขนมจีนจ้ะต้มขนมจีนเฮ็ดสองถ้วยจ้ะตอนนี้ baby ให้พี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่อยากแต่ว่าก็กินเผ็ดบ่ได้เบิ่งแนวพี่น้องผัก มีแครอท celery ผักอะไรเขา
Good.
lettuce ผักกาดแก้วพี่น้องสาวอุบลสิหลงแล้วก็หอมป้อมคือเก่าจากสวนจ้ะม่วงสองหน่วยพี่น้อง
Yum.
Today we just have a very light lunch, but we don't have a rice. We just have a wrap like we pretty much like grill the fish and fish, not the fish. Grill fish at the oven, and we have a chili sauce and we have a rice noodle wrapped with all the vegetable. Please come join us. Come, Charlene, have a light lunch with us. <laughs> ก่อนสิกินขอบคุณพี่น้องกันนะจ๊ะเนาะขอบคุณที่เข้ามาติดตามจ้าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะ ฝากเบิร์ดส่วนละพี่น้องมา
ขอบคุณครับ Right. There we go.
น้องฝนมาเด้อละมากินอันเมี่ยงปลาอบน้ำมัน
Yeah.
I am.
To call them today.
Yeah, sometimes I forgot my daughter. <laughs> น้องหอม น้องจิตแคเรฟาร์ม น้องไก่อินเดีย
Oh, yum, look at that.
FC ล่ำลูกาจ้า น้องมาลี่ น้องหนู JL มาด้วยจ้า น้องนุ่งเบิร์ดสุผู้สุคนฟังเล่าวห้านำน้องอุ้มมาด้วยจ้า น้องอุ้ม กินยกครัวนอนนำกัน
Yum.
อ่ะ ใส่เบิ่ง
Let's see if I can actually get it. Eat it there. How's that fish? Hmm?
<laughs>
Mm.
เฮียเอาความใหญ่หัวเฮียออก
Mm. Oh, that's really nice.
พี่น้องอบปลาแซ่บๆมาเลยจับมาเด้อ Watch out the bone ปะ
Mm-hmm.
ผู้เฒ่าตาไปให้หง Watch out.
Mm. Gee, that's good.
เอาปลาให้เราก่อนพี่น้อง พวกน่ะกลาง Alright. You have to be careful.
Mm.
A lot of bone.
Yeah, bro.
เข้ากันเข้ากัน <laughs> หยุมเอาโลด มาได้จ้ะ พี่น้องน้องนุ่งฟังลาวเฮาเบิดสุหม่องสุบ่อนฟังยุโรปนำจ้ะเบิดสู่ <laughs> ที่สุทางหม่องใด พี่น้องอยู่ก็มาเบิ่งสาวอุบลมากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ
Oh, that's very good. Not take the wing now.
ย่านกลางพี่น้องเอ้ยเป็นไง Careful.
I think I'll manage. Hardest part's getting it in my mouth.
You have to get one at the time. That's why. The one you don't have the bite, you just have a one go, but you don't make it too big.
See how we go this time.
มันเฮ็ดคำใหญ่แห้งหลาย มันบ่หลมปากมันก็เหี่ยเนาะพี่น้อง
Mm.
มันก็ต้อง เฮ็ดซ้ำเฮาสิกินได้เนาะ ไหน
Mm.
You just make a just a fit the mouthful, that's all.
Mm.
ยังมีกลางอยู่บ่เท้า Careful.
That sauce is beautiful.
It is.
Mm. Not very spicy though.
No, otherwise you complain. กินสองเฒ่าคือเก่าพี่น้อง ชายไปเฮ็ดเวียก พ่อใหญ่หยุดช่วงนี้ เพิ่น ลาอาทิตย์หนึ่งจ้า เพราะว่า อ้ายเพิ่นผ่าตัดอีกพี่น้องก็เลยลาไปอยู่นำกันซะก่อน เลาก็เป็นแฮงอยู่ดอกจ้ะแต่ว่า เพิ่นก็อยากผ่าเนาะจ้ะก็ลองเบิ่ง ผ่าเซากับผ่าบ่เซาก็ลองหาเบิดซุอย่างล่ะพี่น้อง เอาคือแซ่บแท้พี่น้อง เสร็จนี่บ่แนวอื่นแน่พี่น้อง สาวอุบล ผ่าตัดหูแต่ปีพ.ศ. 2003 เป็นก้อนเนื้องอกอยู่หูหม่องนี้จ้ะนี่หม่องนี้เลย หมอเพิ่นไปตัด เอาเส้นเหงื่อเส้นประสาทหลายอย่างตาก็บ่เห็นหงจ้ะข้างนี้ หูก็อยากหนวกแน่ แต่ว่า เพิ่นสิไปตัดเอาอันเส้นที่เหงื่อเฮาไหลตลอดสาวอุบลสิเป็นเหงื่อไหลตลอดหนาวก็อย่า เพราะว่า หน้าเบี้ยวเม่งๆตัวพี่น้องแต่กี้แฮ่งเบี้ยวหลายกว่านี้ ขนาดหลายปีแล้วเด้จ้ะ สาเหตุก็เกิดจากสาวอุบลไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานบักพริกได้พี่น้องเฮ็ดงานอยู่โรงงานแคปซิเกนนี่ล่ะจ้ะไปเฮ็ดอยู่สวน ทุกวันศุกร์นี่เขาเจ้าก็สิใส่เคมีโกเนาะจ้ะเนาะ หว่านให้ฆ่าเพลี้ยฆ่าหยังแหมมันมาสะสมมันละเกิดให้ ใครอยู่บ่เป็นมะเร็งก็ยังว่า ปัวทัน ผ่าออกทันแหมพี่น้อง อร่อยไหม
Hmm.
<laughs> มีน้องเพิ่น ถามมาว่า สาวอุบลคือผู้งามแต่อายุเท่าใดซั่น น้องสาวอุบลสิเว้าให้ฟังสาวอุบลบ่ได้ผู้งามเด้อจ้าแต่งหน้าซื่อๆพี่น้องจ้า <laughs> คันพี่น้องเห็นสาวอุบลยามบ่แต่งหน้าย้าน นอนไหลไห้พู้นแหล้ว <laughs>
Oh, that's good.
โทษด้วยจ้ะ
Ooh.
สาวอุบลเป็นคนนั่นแต่งหน้าจัดแต่ใดแล้วจ้าแต่กี้แนวก็คนเฮ็ดงานเสริมสวยเนาะพี่น้องสร้างเสริมสวย เฒ่าแก่เพิ่นก็สิให้แต่งหน้าเบิ่งดูดีแม่นบ่จ้ะก็เลยติดในการแต่งหน้า หนักๆจัดๆลิปสติกต้องแดง <laughs> คันบ่ได้แต่งหน้าทาลิปนี่เป็นจั่งบ่ได้นุ่งเสื้อผ้านี่พี่น้องจ๋าเป็นจั่งซั้นอีหลี โตจริงเสียงจริงนี่สาวอุบลหน้าเป็นฝ้าหลายหลายพี่น้องเอ้ยสิเว้าให้สู่ฟัง อย่าอยากเห็นถอดหน้าบ่แต่งน่ะแม่นเกิดมาผู้หายอิหยังก็โพดแต่กี้ก็บ่เป็นจั่งซี้เด้พี่น้องย้ายมาอยู่ New Zealand ไปเฮ็ดงานอันอยู่แคปสเกนฟาร์มนะมันเป็น glass house เนาะพี่น้องเนาะหน้าไหม้เข้าฝ้าไปเลย แต่พู้นมาบ่เซาเลยยามกินยังมาเล่าเรื่องหน้าดำหน้ากำให้กันฟัง
Hey, mango so good. And have just gone to fish in Thailand, do they?
เว้าให้น้องเพิ่นฟังเพิ่นว่าสาวอุบลผู้งามขอบคุณหลายๆเด้อจ้าย้อนเครื่องสำอางเขาซื่อดอกจ้าโตกินโตกินจักคันแม่นบ้านเฮาเพิ่นว่าถิ่มข้าวให้หมามันก็บ่อยากแม่นบ่พี่น้อง <laughs> สนุกว่าอืม
Mm-mm-mm.
แซ่บ
Mm. That's so good.
คุย
Everything so good.
น้ำจิ้มแซ่บอีหลีพี่น้องของแนวนี่คันน้ำจิ้มแซ่บนี่สุดยอด <laughs> ไปก่อนหลายนาทีแล้ว <laughs> มาโฟขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณครับ.